เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วนะครับ ก็หลังจากคลิปนั้นนะคือผมก็ได้อัดคลิปไป ที่ลาก่อน Free Fire แมตช์นี้นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ลงอยู่ที่ประมาณ เคปทาวน์นะครับเราอยู่ที่เคปทาวน์นะ
กู
โอเคครับก็ มีเด็กว่าข้างๆผมนะครับ น้องๆ
มีเด็กไก่อยู่ด้วยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นบ้านชั้น 2กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นชั้น2กันเลยดีกว่า โอเคครับก็ โอ้ของเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวเอาทิ้งของก่อน พอดีของมันเยอะไป เฮ้ย ปรากฏว่าสวยนะทุกคน เฮ้ยท่าวิ่งเขายังไม่อัพ tier ครับเขายังไม่อัปเดตเลยนะครับท่าวิ่งอะ ท่าวิ่งยังไม่เปลี่ยน หรือเขาต้องปรับอะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะนี่ผมไม่ทราบเหมือนกัน สวยนะทุกคนดูดิ เฮ้ย ตรงนี้ก็ กว้างนะครับ กว้างนิดนึงหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจอะใครจำได้ก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอ้เฮ้ยตรงนี้เปลี่ยนไปทุกคน ปกติมันจะ ติดกับพื้นเลยใช่ไหม เออใช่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  โอเค สวยนะเนี่ย โอเคครับ คือเรื่องนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ คือผมชอบมากเลยอะครับ ดูดิครับ สวยนะสวยสวยเดี๋ยวมาดูสเปนดีกว่า เฮ้ย นี่ผมไม่ลองผมยังไม่ได้ลองขี่เลยอะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว มันจะมี อีกคลิปหนึ่งนะครับ มีเด็ก กระโปรงท้าหนึ่งหนึ่งกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนดีกว่า Happy New Year นะครับ ก็ผมใส่ชุดซานตาคลอสมาเลยนะครับน้องๆ
มันจะอยู่ว่า อุ้ยกลัวเลยจริง
แล้วก็ เดี๋ยวเรามาที่โคตาตัวกันเลยดีกว่าครับ ดูดิรถไม่ห่างอะไรเลยอะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ยิงคนดีกว่านะ ถ้าผมยิงคนถือว่าผมพลาดนะครับ แต่ถ้าผมตายก็คือ แบบถือว่าผมไม่ได้ยิงคนนะ นะครับว่า ผม <laughs> มาลงแมปอย่างเดียว ลงมาดูแมปอะไรอย่างเนี้ยนะ ยิงกันไปเพลินๆอย่างนั้นแหละ เปิดจุดเล่นอะไรอย่างเนี้ย เฮ้ยทุกคนดูดิ แมปสวยอยู่นะ กูพูดกี่ครั้งละ เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เฮ้ยตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะดูดิ สวยอะครับ สวยพอที่จะเป็นแฟนกับคุณได้เปล่า <laughs> ล้อเล่น ผมผู้ชายอะผมจะสวยได้ไงอะ เฮ้ย เจอคนครับทุกคน ตายโอ้ เฮ้ยทุกคน สวยนะคือแต่ว่า ทุกคนดูแมปดิ ดูพีครับทุกคน เปลี่ยนนะ ดู หมู่บ้านริมน้ำ ก็เปลี่ยนนะ ดูโรงงานครับก็เปลี่ยนนะเป็นฟาสเจอร์นะครับก็ มาดูโพชินอกันนะครับก็เปลี่ยนนะครับ ต่อไป
นี่มันสกิ
มีมาสกิก็เปลี่ยนนะคาตูริตีวาก็เปลี่ยนหอดูน
ดาว
ดาวก็เปลี่ยน สุสานก็เปลี่ยนสนามยิงเป้าก็เปลี่ยน นะครับ โรงสีก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนหมดเลย
มันไม่เปลี่ยนนะครับน้อง
หอนาฬิกาก็เปลี่ยนโอเคคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับยินดีแล้ว
ไม่ต้องครับ
ไปครับไปดีกว่า
Let's go.